สวัสดีค่ะมื้อนี้กามาพบกันกับกิตติ&ญาญ่า channel นะคะมื้อนี้ก็สิมาสอนวิธีการขยายพันธุ์แหนแดงเบิ่งแหน่ทุกคน เขียวงามบ่ฝนตกเฮ้ยงามคักเบิ่งแหน่แหนแดงก็หลายคนอาจสิรู้จักแล้วก็บ่รู้จักก็มีนะคะก็ถามกันเข้ามาได้แหนแดงนี่ก็มีประโยชน์นะคะ เอาไปเลี้ยงไก่เลี้ยงกาเลี้ยง สัตว์ปีกหรือว่าสัตว์เลี้ยงเราก็ได้นะคะวัวควายก็กินได้เดะ เป็ดไก่ส่วนมากเขาจะไปเลี้ยงเป็ดกับไก่นะคะ ไปผสมกับหัวอาหารผสมกับรำนะคะ นี่เขียวๆเลย ไปค่ะเราไปเบิ่งเนาะว่าเราสิขยายพันธุ์จั่งใดไปค่ะ เอาย่างบัดนี้อ่าสวนเราก็มีหลายอันหลายอย่างเนาะ นี่เด้อค่ะก็เป็นบ่อที่เราใส่น้ำไว้แล้วก็บ่ได้หลายปานใดนะคะ ให้เรากะเอา อันนี้เราก็ผสมขี้ควายนะคะ ขี้ควาย นี่น้ำเราก็มีส่ำนี้ อันนี้คือผสมไปแล้วนิดนึงนะคะขี้ควายเราสิใส่ก่อนหรือว่าสิใส่หลังก็ได้ แต่ส่วนมากก็สิใส่ก่อน แต่ว่าผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะเราก็สิใส่ทีหลังก็ได้นะคะ นี่เรามาขยายส่ำนี้ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง เดือนหนึ่งมันสิงามส่ำใดมันสิขยายออกส่ำใดถ้าเบิ่งไปพร้อมๆกันนะคะ นี่เราก็ตีให้รากมันลงน้ำจักหน่อย เบิ่งเด้อเราก็ใส่ขี้ควายบาดนี้ห่าลางคนเขาก็หมักไว้หลายมื้อเดะค่ะจั่งเอาแหนแดงมาลงแต่ว่าเราก็อย่าไปซีเรียสนะคะเฮ็ดง่ายๆสบายๆนะคะ ตามสไตล์เรานี่ล่ะ นี่เบิ่งนะคะพี่น้อง ใส่ขี้ควายลงไป มันมักขี้ควายเราก็บ่ต้องใส่อย่างอื่นนะคะ หรือผู้ใดสิใส่อย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าเราส่วนมากเขาใส่ขี้ควายกันอ่าเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ส่ำนี้นี่ขยายออกมาได้หลายแท้เด้อนะคะ เดี๋ยวผ่านไปจักอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะมันสิอั่นขยายได้หลายส่ำใดนะคะ ถ้าเบิ่งกันเนาะขอบคุณค่ะ